สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มกันด้วยคู่แรกขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับระยอง เอฟ ซี ผลการแข่งขันเป็นระยอง เอฟ ซี ที่บุกมาเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปได้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โดยระยอง เอฟ ซี ได้ประตูชัยจากเหลียวมะอิโตะในนาทีที่ หกสิบสี่ ต่อกันด้วยคู่ที่สอง นครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ ผลการแข่งขันเป็นนครปฐมยูไนเต็ดที่แพ้คาบ้านให้กับลำพูนวอริเออร์ ศูนย์ประตูต่อสาม โดยลำพูนวอริเออร์ได้ประตูจากอนันต์ยอดสังวานนาทีที่ สิบสี่ เจฟเฟอร์สันแอสซิสนาทีที่ สิบหก และลูกปิดท้ายจากนิเกบ้าปินโตนาทีที่ แปดสิบสาม จบเกมการแข่งขันลำพูนวอริเออร์บุกมาเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ด สามประตูต่อศูนย์ ต่อกันด้วยคู่สุดท้าย สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพบกับสุโขทัย เอฟ ซี ผลจบลงด้วยผลเสมอกันที่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์